มาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับ ดูดวงวันนี้ ก็ วันนี้คลิปนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธที่ 9 นะครับ สิงหาคม 2543 นะครับ ปีมะโรงปัจจุบันเนี่ยอายุ 19 ปี ย่าง 20 19 ยังไม่เต็ม 20 นะครับ ถ้านับเดือนนะ 19 ย่าง 20 ก็ราศีที่ได้นะครับ เป็นราศี 7 นะ 7 ก็อยู่กลางๆนะครับ ราศีนี้พอทำพอกินไม่รวยไม่จนนะครับ อยู่กลางๆนะครับ ดวงเนี่ยพื้นดวงเลยนะ เป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับ เป็นคนกตัญญู ในเรื่องของอารมณ์ร้อนเนี่ยทำอะไรเขาบอกว่าอย่าเอาใจออกหน้าทำอะไรให้ฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับ เป็นคนใจร้อนอยู่แล้วนะ เป็นคนกตัญญูนะครับ รักพ่อรักแม่ตรงนี้ แล้วก็พื้นดวงเนี่ยหนีไม่พ้นในเรื่องของการโดนเบียดเบียน หรือเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเงินเงินทองทอง อาจจะต้องโดนหยิบยืมเงินตลอดทั้งปีทั้งชาตินะครับ หนีไม่พ้นคนกลุ่มนี้นะครับ เพราะเลข7เนี่ย เกรด7เนี่ยหมายถึงการหยิบยืมเงินอะไรพวกนี้เพราะเราด้วยราศี7ความหมายของ7ก็ตามนั้น แล้วมี เกรด7 2ตัวเนี่ยก็คือต้องหนีไม่พ้นคนจำพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องทำใจ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดนะครับ ตรงนี้ ปีที่ดีที่สุดก็คงจะต้องเป็นช่วงอายุ29นะครับ กับ23 23ก็ดีนะครับ ที่จะถึงเนี่ย23เพราะปัจจุบัน19ย่าง20แล้ว23ก็ดีนะครับ มีโชคมีลาภปีนั้นก็ เจริญรุ่งเรือง ปีนั้นไม่ติดขัดอะไร ดี ถ้าวัยทำงานก็ถือเป็นปีที่ตักตวง ปีแห่งการตักตวง29จะเป็นปีแห่งการตักตวงที่สุด1รอบ12ปีเนี่ย ปีนี้ดีสุดได้เกรด12 12ในที่นี้มันจะหมายถึง ได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อน มีโชคมีลาภปีหน้าดี ดีทั้งปีนะครับ เสี่ยงดวงได้เลย ประสบความสำเร็จนะครับ มีโชคมีลาภได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่ได้หมด29นะ ปีแห่งการตักตวงนะครับ แล้วก็ปีที่ไม่ดีก็มี จากพื้นดวงที่ดูเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ร่างกาย อาจจะอ่อนแอหรือมีโรคประจำตัวบ้างนะครับ เพราะว่าตก เกรด1ดวง1เนี่ยมันหมายถึงสุขภาพและ เลือด ดวงมรณะมันเกี่ยวกับเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นได้หมด เพราะฉะนั้นที่ขึ้นมา ในกราฟชีวิตแบบนี้มีเกรด1 2ตัวนั่นหมายถึงอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย แต่ว่าถ้าเกิดปีไหนก็แล้วแต่ช่วงอายุไหนที่ตกเกรด1พอดีเนี่ยปีนั้นน่ะก็จะเหมือนผีซ้ำด้ำพลอยนะครับ อาจจะต้องเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อ มันจะเป็นปีที่ดวงตกด้วยทำอะไรก็ติดขัดหมดทุกอย่างนะครับ ก็มีอยู่2ปีเป็นช่วง27กับ 24เนี่ยใกล้สุด23พอดี24ก็ตกนะครับดวงจะได้กับตัวเองนะครับดวงเสียของ ดวงตกดวงมรณะยังไงเนี่ยวิธีแก้ก็ถ้าเข้าเดือนเกิด ก็ไปถวายสังฆทานให้กับตัวเองซะนะครับแก้เคล็ด ถวายสังฆทานให้ตัวเองนะครับ24กับ27นะครับดวงตกนะ ช่วง19 อยู่กลางๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอยู่กลางๆถ้าทำงานช่วงทำงาน วัยทำงานก็พอทำพอกินอยู่กลางๆไม่รวยไม่จนในปีนั้นๆ20ก็เหมือนกัน drop ลงมาหน่อยแต่ว่าก็ประคองตัวอยู่กลางๆพอทำพอกิน ถ้าวัยเรียนก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ตก ไม่ขึ้นไม่ลงอยู่กลางๆยังไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ19 20เนี่ยประคองตัวไปก่อน21 22 23ก็ค่อยๆขึ้นตามกราฟ21เนี่ยปีแห่งการโดนหยิบยืมเงินถ้าโดนยืมก็อย่าให้ยืมนะไม่ได้คืน21นะนี่ตัวนี้ครับ โอเคก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธที่9สิงหาคม2543ปีมะโรงนะครับปัจจุบันอายุ19หรือ20ก็ได้มีความหมายเดียวแล้วตอนนี้เพราะว่ามันอยู่กลางๆเหมือนกันด้วยราศีนะ ด้วยเกรด คราวนี้ราศีที่ได้เนี่ย ได้ราศี7 7ถือว่าเป็นราศีกลางๆพอทำพอกินนะครับไม่รวยไม่จนชีวิตนี้นะครับผม จะติดพันเกี่ยวเนื่องกับการโดนเบียดเบียนการเอารัดเอาเปรียบโดนหยิบยืมเงิน ตลอดทั้งช่วงชีวิตนะครับก็หนีไม่พ้นคนกลุ่มนี้ ยังไงก็อย่าให้เขาหยิบยืมแล้วกันจะไม่ได้คืนนะครับระวังไว้มีมาแน่นอน แล้วก็เป็นคนใจร้อนนะครับทำอะไรอย่าเอาใจออกหน้าฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับผมเป็นคนกตัญญูนะรักพ่อรักแม่ตรงเนี้ยกตัญญู รักพ่อรักแม่ บุญกุศลตรงเนี้ยมันช่วยตรงนี้ด้วยในส่วนของดวงที่เราตก ดวงมรณะเนี่ย พระคุณพ่อพระคุณแม่เขาก็มาช่วยทำให้หนักเป็นเบาด้วยนะดีที่เราเป็นคน กตัญญูรักพ่อรักแม่ด้วยนะครับมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดนะครับปีที่ดีที่สุด ก็จะเป็นช่วงอายุ29นะครับ ได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อนประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ29นะอ๋อแล้วก็พื้นดวงโดยพื้นดวงเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องค้าขายนะลืมพูดไปเนี่ยเลข6ช่วงปีที่ไม่ดีก็จะเป็นช่วง24กับ27ดวงตกดวงมรณะซึ่งจะได้กับตัวเราเองนะครับเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่ออะไรพวกนี้ ถ้าตก ก็ ไปแก้ตามที่ผมบอกซะในปีนั้นๆนะครับ เลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อก็ระวังในเรื่องนี้ไว้แม้ว่ามีพระคุณพ่อแม่ปกปักรักษาอยู่ก็ควรระวังไว้หนักเป็นเบา นะครับ ปีนี้อยู่กลางๆนะครับปีนี้ปีหน้า19 20เนี่ยอยู่กลางๆพอทำพอกินไม่รวยไม่จนไปเรื่อยๆก่อน21 22 23เนี่ยค่อยๆขึ้นนะครับ23มาดี อาจจะลืมตาอ้าปากหรือว่าเก็บหอมรอมริบได้เยอะพอสมควร นะ คนรักคู่ครอง คนรักคู่ครองก็ดูตามเส้นตัดเอาแล้วกันนะครับมีไม่เยอะนะครับไม่ได้เป็นนักรักนะครับ คนเข้ามาในชีวิตไม่บ่อย แต่ถ้าเข้ามาแล้วเราคบเขาในช่วงอายุตอนนั้นก็เป็นเนื้อคู่นะเนื้อคู่กันเลยนะครับแต่ดูตามเส้นเชื่อมไว้นะครับ ก็โอเคยังไงคลิปนี้แค่นี้ครับ